ได้
มวยตัวทำอย่างนี้มันมันต่อยไม่ได้ดูแล้ว
ได้ก็ลูกผมเดียวตาย
เราไม่มีคนดูแลให้เราแบบดีๆอ่ะ
ซ้ายซ้ายตะละเม็ดกับยี่สิบตีน
ต่อยนะ
กลับคืนสู่สู่บ้านเราดีกว่า
โอ้โหยกห้าราคาสามหนึ่ง
เตะซ้ายแม่ง
โอ้ตายแล้วหมดยกอยู่เราเนี่ย
เตะจนขาจะหัก
เห็นไหม
ได้ลงชนะเลยมวย
มวยล้มไม่ได้ลูกเดียวมวย
ล้มก็มีแต่ล้มล่างไงขัดขาด้วย เนี่ยขัดขาแอะแอะลูกเก๋า
โอ้ ตายแล้วมวย
ผมบอกแล้วไม่เชื่อผม
มวยอย่างนี้มวยอย่างนี้
แพ้ลูกไหนก็มวย
มวยแพ้ไม่น่าเกลียดหรอก ถามว่าแพ้ มันไม่น่าแพ้ด้วยมวยขยันออกอาวุธด้วยตัว
อยู่ข้าง
แล้วเป็นตัวเดินด้วยเป็นชวนเดินตลอด
หนึ่งหวงอาวุธ ชวนเดินชวนนั่นด้วย
เอาจังพยายามเลยนะ เตะเข้าสิบตีน
มวยยกห้าเตะขนาดนี้ไม่ไม่ผ่าน
มีแต่จะข้ามอย่างเดียวเลยราคามีแต่จะไปจะเอาเดียว
มวยถอยไม่ได้เลยถอยจะแพ้กันเลยมวย
ครับแพ้
ตายดิ
มวยล้ม
บอกแล้วเรา
จะไม่จะไม่ถอยเลยมวยอ่ะ
มวยขยัน
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกมาแล้วพี่สอนว่าต่อยไม่ใช่บ้านเราเราต้องพยายามขยันเนี่ยตีให้ขาดเข้าใจไหม
ตายดิ มวยมวยต้องถอยได้เกียรติถอยแล้วออกอาวุธได้ มวยถอยงี้แพ้คนถึงแพ้ตายพอดีมวย มีใครชนะหรอก
เห็นไหมแซมสันต่อยมันเบียดไปเบียดไปเบียดไปไปกินเลย
เออ
ต้องเบียด
มวยกูบอกมึงเลยมึงขยันออกมึงรีบร้อนมึงออกบนได้
ขยันเดินเบียดไปหนึ่งไป ขยับซ้ายหัวหัวล็อกเล็กล็อกเล็ก
มึงกี่ทีแล้วกูเตือนมึงอะว่าระวังนะเขาจะตัดขา
ความเก๋าเราเป็นรอง
เขาไม่มีอะไรเลยมึงจะโอ้โหต้องไปตีอะมึงต้องระวังด้วย
ไม่มี
มึงใจเย็นๆมึงจับได้แล้วอะ
ร้อยไหม ร้อยหนึ่ง แก้มือใหม่ร้อยหนึ่ง
มีหมัดนำคิมเห็นไหมก็มีแต่คนบอกหมัดนำมึงหมัดแต่มึงซ้อมมาอะไร
มวย
มวย
ต่อยดีแล้ว
ซ้อมมาอยากต่อยแบบอย่างมึงต้องเดินยกห้าไหมถ้ามึงเดินตัดสินใจตั้งแต่ยกสองยกสามอ่ะกินไหม
มวยราคา มวยไม่ไม่แพ้เลยแพ้ก็ราคาเดียวมวยไม่ได้แพ้อะไรเลย
มวยแพ้อะไรหมดยกห้า
แล้วไม่ถอยไม่ถอยแพ้
หมดยกห้าเรียนเราอย่างเดียวเลย
ตายแล้วมวยถอยแพ้ก็ถอยแล้วมวยเดินตามมาตายเลยมวย โอ้มวยถอยเนี่ยถอยเดียวถอยบ้าเลยมวยต้องมีถอยมีเดินอยู่มวยอ่ะใจถอยเราก็ตายอยู่
ไม่สัญญาณ
โอ้เจ้าราคาชนะเดียวก็ตาย
มันไม่ได้บอกว่าแล้วผมบอกบอก
มวยก็ต้องมีถอยตั้งหลักมีอะไรบ้างจะตัวเดินอย่างเดียวก็ตาย เจ้าราคาชนะเดียวก็ตายพอดี ไม่ดูวุฒิเลย
มีแต่ราคาไหมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ช่างแล้วแต่เมื่อเช้าแล้ว
เอาราคาชนะเดียวเลย
เนี่ย ปกติยืนตรงนอกใช่ไหมขาแจกเลยเนี่ย
มานั่ง มานั่งที่เราด้วย
มวยไม่แพ้เลยมวย
แต่หลายอย่างเราไปลองหลายอย่าง หรือว่าต่อยมาไม่น่าเกลียด ต่อยโอเค
โอ้ย ไม่ใครผมแต่ละมวย ราคาซื้อมวยไม่ได้ถอยไหลถอย
ผมบอกว่าแล้ว
อาจารย์ครับเป็นไงอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์หมดยกสุดท้าย
ไอ้เราบีเข้ามายกไอ้เราบีเข้ามายก
ถ้าในดูตรงนี้ดูผมนะมวยมันชิงดำกันนะ
อ่า อืม
ยกห้าเราได้นะครับเต็มเราได้นะ
อืม
อ่า อย่างเรามามาไฟแรกข้ามมาเพชรยินดี
ยกห้า
เราว่าจะมา ฝากผีฝากไข้ที่นี่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า นะครับ
ไม่น่าแพ้เลยมวยเราอ่ะ
เออมันมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
มันไม่ได้ถอยได้เกียรตินะนี่มันถอยแบบว่ามันถอยแบบถอยแล้วออกได้มวยอ่ะไม่ถอยแบบหนีเลยเลยมวย
ก็ คุยกับทีมงานอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมันลำบาก ทำมวยไม่รู้จะทำยังไงเดินก็แพ้จะถอยก็ราคาก็ไม่มาไม่รู้ต่อยเราต่อยตามตามเกมเราคิดว่าคิดว่าผ่านอ่ะ
แล้วมวยตีน ตีนเตะได้เต็มตีนโดนลงเอว
อ่า เตะจนยอมแล้วนะมวยจนอาการมันยอมวิ่งหนีมันไก่มารออ่ะเห็นไหมปูดปูดอ่ะ นี่แหละ
ต่อยโอ้ตีตี
ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ยอมรับว่าแพ้แต่กรรมการเขาตัดสินไปแล้ว ว่ากันใหม่
ผลงานน้องไฟต์นี้อาจารย์มองเป็นไง
ถือว่าห่างเวทีไปนานครับมาห่างเวทีไปนานอยู่นะครับ ถือว่าได้กลับมาก็ถือว่าโอเคอยู่ หยุดหยุดไปนานอยู่ไปนานครับ
เราหายไปนานด้วยเราหายไปสองเดือน
อาจารย์ฝาก เอฟ ซี ค่ายมวยของอาจารย์แล้วน้อง
ฝาก เอฟ ซี ค่ายนอสงวนพงษ์ด้วยนะครับ จะพยายามพัฒนาและแก้ไขนะครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ สู้ทุกไฟครับ ครับผมฝากด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ